มางาน
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทางเซราบีนะครับชวนมานะครับผมก็ ตื่นเต้นมากครับผมที่ได้เจอกับทุกคนนะฮะ
อืม
ครับ
เป็นไงแฟนๆเยอะมากดูดิติดขอบงานเลยได้ทักทายแฟนไหม
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า
เออ
ครับผม
อันนี้ถือเป็นวันแรกที่มาเจอเขาหลังจากซีรีส์ on ป่ะคะ
เอยใช่ครับผมเป็นเป็นงานแรกเลยครับผมหลังจากซีรีส์ อี พี หนึ่ง on ไปเนาะ
อืม
ครับผมก็ ก็กระแสตอบรับดีนะ
เออ
ดีนะ
มากๆเออตั้งแต่วันที่ดูตอนแรกเลย
อี พีหนึ่ง ครับผมโอ้ยแต่พี่ฟอร์ดพี่บุ๊คเขาน่ารักใช่ไหมเออ
เออแล้วก็เป็นน้องใหม่เข้ามาในแก๊งเขาเหมือนกันนี่
เออ
ใช่ใช่ครับผม
แต่มีคนบอกว่าเราตกมัมหมี่ได้ตั้งแต่ อี พี แรกเลย
เออ
จริงเหรอโอ้ยขอบคุณขอบคุณนะครับผมก็
แต่ว่ายังเออ เป็นยังไงบ้าง
อี พี หนึ่งยังออกมาติดเดียวอยู่นะครับ
เออขนาดนิดเดียวไง
ติด
ขนาดนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวเขาดูเออเป็นไงบ้าง
เอามาติดเดียวเนี่ ยแต่ว่า ครับก็
happy
happy happy ครับผมดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบ อี พี หนึ่งนะครับผมยังไงก็ฝากดู อี พี ต่อไปอยู่กันยาวๆอย่างที่พี่ฟอร์ดบอกอะห้าเดือนกับอีกยี่สิบวันครับผม
พอมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกหลังจากที่เราย้ายมาที่นี่
ครับผม
ความกดดันในการที่แบบเราเฝ้าดูคอมเมนต์แม้เราจะออกมานิดเดียวแต่ว่าได้รับกระแสขนาดนี้มันขนาดไหน
โอ้ยก็ เอาจริงๆผมนั่งไถดูคอมเมนต์ทุกวันเลย
กดดัน หรอ
ใช่ใช่ครับผม
มีคอมเมนต์ไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกแบบเออมันประทับใจมันทำให้เราแบบมีไฟต่อไหมคะ
จริงๆจริงๆก็มีหลายคอมเมนต์มากครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับทั้งพี่ฟอร์ดบุ๊กทั้งผมแล้วก็พี่เพิร์ธนะครับแล้วก็พี่จูมาร์กนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับผม
ความกังวลความกดดันมันหายไปไหมพอเห็นแบบการตอบรับจากแฟนๆอะไร
โอ้ยหายไปเยอะมากเลยครับพี่เพราะว่า เอาจริงๆตอนแรกเครียดมากเพราะว่ารู้ไม่รู้คือเราเป็นน้องใหม่ด้วยไงแล้วเรามาคู่กับพี่เพิร์ธเนี่ยก็เรารู้สึกว่าพี่เพิร์ธเขาคือแบบหุยดาราดังแบบซุปเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงเพราะว่าเรารู้จักพี่เพิร์ธมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ
อ่าเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ตอนนั้นบวกกดดันด้วยครับผมแต่พอผลงานออกมาก็
เออ
ขอบก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบผลงานครับ
ตอนนี้เรามีหม่ำหมี่ท่วมท้นแล้วนะ
นี
นี่
่ <laughs> ยิ้มอะไรเรายิ้มทำไม
อ่ะให้ส่งให้ส่งอ้อนมัมหมี่ไหม
ไม่ไงเออ
อ๋อ
เออ
อ้อนมัมหมี่ได้ไหมคะ
เออ
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับผมฝากทุกๆคู่เลยนะครับ
หรืออยากมีอย่างอื่นนอกจากมัมมอมเอ้ยนอกจากมัมหมี่ไหม
มีแฟนสาวไหมมีพี่สาวไหม
เออ
<laughs> เอาจริงๆอยากอยากอยากได้พี่สาวมากกว่านี่
อ๋อ นี่เป็นแม่ได้อย่างเดียว
<laughs>
วัยวัยวัยแถวนี้เขาไปไกลหมดแล้ว
โอ้ย ผมออกจะหล่อเท่ขนาดนี้เออใครบอกผมน่ารักไม่มีหรอก
เออ
เอออันนี้คือการันตีโดย
โดยตัวผมเอง
โดยตัวผมเองใช่ครับผม <laughs> เหมือนพี่บุ๊กอะยังไงอะกลายเป็นนรบ
อืมเออ เออ
น้องลูกบุ๊ก <laughs> บุ๊กกี้บุ๊กกี้
เออ เอออยากรู้ว่าซีรีส์นี้เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปเราจะได้เห็น
<laughs> ครับผม
บ้างไหมลูก
ก็
spoil หน่อย spoil หน่อย
ให้ spoil ใช่ปะเอ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดเอานะ
แซนต้า เอา
<laughs>
เออ
ครับก็ เอางี้ดีกว่าช่วง อี พี แรกๆก็จะเป็น part ของพี่ฟอร์ดบุ๊กก่อนนะก็จะอาจจะมีเพิร์ธแซนต้ามีพี่จูมาร์กมาแซมแซมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอติดตามนะครับผมรอติดตามรับรองว่าพี่ฟอร์ดบุ๊กเดือดมาก
อ่า เออ
นี่พูดแค่นี้เดี๋ยวหลุด
เรารีวิวหน่อยได้ไหมเราเห็น part ของพี่เขาไปแล้ว
เออเป็นยังไง
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็อุ้ยรู้สึกว่า ประทับใจเพราะว่าไม่เอาจริงๆรู้สึกว่าพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กนี่เล่นเก่งมากรู้สึกว่า ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะเราเราดูแล้วเราชอบนะตัวเราเองก็ชอบมากๆครับผมแล้วก็รอลุ้นว่าของตัวเองจะเป็นยังไง
อ่ะแล้วคะพี่พี่จูพี่มาค่ะ
คู่พี่จูพี่มาร์คใช่ไหมครับผมก็โอ้ยสองคนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเขาเล่นเป็นธรรมชาติที่สุดอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่าแล้ว
ใช่ไหมแมนโบร
ของเราล่ะเพิร์ธแซนต้าเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะยังไงคะในความมืดมนแล้วก็ไปแสงสว่างเนี่ยค่ะมันจะดำเนินยังไงดีคะ
เออมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ เออมันก็ น่าจะช่วง อี พี กลางๆเลยครับผมอาจอาจจะเข้าสู่ part ของเพิร์ธแซนต้านะครับก็ เอาจริงๆลากกองล่าสุดที่เราไปเล่นมานี่ เรายังรู้สึกเขินอยู่เลย
มันมี moment เหรอ
<laughs> อ่ะนี่
เธอไปเธอไปตัวทำลายกำแพงมืดมนของเขาไง
ก็ โอ้ยแต่ไม่รู้สิไม่รู้สิ
เออเรายังไงเราตอบรับทันทีมีจุดคิดเล่นตัวหน่อยไหม
อ๋อมาก็ตอบรับครับผมก็พี่เขาชวนอะไรก็เราก็อยากสนับสนุนครับผมอยากรับ support ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพอเราได้ partner ที่แบบเออมันดูเข้ากัน การทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆอะไร
ครับผมก็เอาจริงๆรู้สึกว่ากับพี่เพิร์นนี่ง่ายมากเพราะว่าด้วยความนิสัยน่าจะคล้ายๆกันด้วยบางทีมันเลยแบบสนิทกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปไหนไปกันชวนชวนกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่เขายอมไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อีกหนึ่งเวทีที่มันร้อนเหลือเกินที่วันนั้นเราเคยพูดกันคือเวทีอะไรนะสกู
สกูสตาร์อ่า
เออทำไมคะวันนั้นก็ตกมัมหมี่ไปเหมือนกันตอนนี้จะโกยหมดเลยใช่ไหมคะลูก
ได้หม่ำมีเหรอหม่ำมีแน่เหรอแน่
เออแฟนสาวอ่ะแฟนสาว
ถอดถอดเสื้อกล้ามขนาดนั้นโอ้โหได้หม่ำมีจบเลย
เออเราซุ่มเหรอเราซุ่มหรือว่าเราออกกำลังกายแบบนี้มาอยู่แล้วคะ
ก็ช่วงนี้ออกกำลังกายครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากอยากฟิตหุ่นครับผมมีแต่คนบอกว่าตัวบางไป
อือฮึ
อะไรอย่างนี้เราก็อยากเพิ่มความหนาของตัวออกมา
เป็นไงคะผลตอบรับใน part ที่เราออกกำลังกายมาแล้วก็เราได้โชว์บน stage
ก็ เอ่อเห็นเห็นรูปร่างตัวเองแล้วก็ดีใจดีใจ
เสียงกรี๊ดดังลั่นเลยนะ
<laughs> ใช่แต่สุดท้ายแฟนคลับก็บอกว่าน้องตัวจิ๋วน้องจิ๋ว <laughs> น้องจิ๋ว
แล้วยังต้องไปเพิ่มอีกไหมคะลูกหมายถึงว่าต้องออกกำลังกายยังมีเป้าหมายอะไรในของของร่างกาย
ครับ เอ่อช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ยังไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ครับผมเพราะว่าถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะตัวใหญ่กว่าพี่เพิร์ธเอา
อ่า
นะ
อ่าแต่จริงๆร่างทองในความคิดของเรามันอยากเป็นประมาณไหน
ร่างทองเหรอร่างทอง เอาจริงอยากได้ประมาณพี่บุ๊กนะ หุ่นพี่บุ๊ก พี่บุ๊กเอ่อหุ่นพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
พี่บอสเลยเหรอ
<laughs> อาจจะจะใหญ่ไปนะ
เออ
แต่แต่เรารู้สึกว่า มันแมนดีมันมีความแบบ muscle อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนงานเพลงอะคะหลายๆคนก็
ครับงานงานเพลงใช่ไหมก็ เอ่อ ยังไงก็งานเพลงนี้คิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับผมน่าจะมีแน่นอน ครับก็
เลิกรักอยู่นะ
รอติดตามกันนะครับฝากฝากด้วยนะครับผม
อย่างวันนั้นหลายคนก็เซอร์ไพรส์กับแบบทักษะการร้องการเต้นของแบบแซนต้ามากเลยนะ
เร็วๆนี้ โอ้ย ขอบคุณนะครับผมก็น่าจะอยู่ที่เสียงจากทุกคนแหละว่าแบบอยากอยากให้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ถ้าพี่ให้สมมติถ้าให้โอกาสทำเพลงอยากทำเป็นแนวไหน
อืม เอาจริงๆถ้าทำเพลงใช่ไหม
เออซิงเกิลแรกของเราเลยอยากเป็นแนวไหน
อยากเป็นแนวเต้นแบบเดือดๆนะครับเอ้ยเต้นแบบ
อ่ะเดือดเบอร์ไหนเดือดเบอร์ไหนเดือดเบอร์ไหน
เหมือน stage วันนั้นเลยอะนะ
เดือดเบอร์ไหนอ่ะ
วันนั้นเลยปะ
เราเราอยากสู้เพลง Secret ของพี่เพิร์ธได้
โอ้
นี่
เขาเพิ่งเดบิวต์เราจะโค่นเขาเลยทันที
ไม่อะก็มา เวลาไปออกงานคู่จะได้มีโชว์คู่ไง
อ่า
อ่าแบบความเดือดพอๆกันอะไรอย่างนี้
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
ครับผมก็ ซีรีส์ Perfect Ten Liner นะครับสายรหัสเทวดานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมตอนนี้ on ไป อี พี หนึ่งแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ดูได้พร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Official นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเคค่ะอ่ะอินเสิร์ตครับ
ครับผม